สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันเหมือนเดิมครับกับบีแหลมสิงห์ทีวีนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับพอดีว่าเห็นประเด็นนี้ก็คือการเปลี่ยนเอาของเก่าเนี่ยมาใช้เป็นของใหม่ อาแจ๊กซ์ อัมสเตอร์ดัมเนี่ยจะเปลี่ยนโลโก้ใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับก็คือซัมเมอร์นะฮะก็จะเริ่มใช้ในเดือนกรกฎาคมปี 2025 จะว่าเป็นโลโก้ใหม่มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะย้อนกลับไปใช้โลโก้เก่า ที่เคย อยู่คู่กับทีมมาต่างหากนะครับ คือโลโก้ใหม่ซึ่งเป็นของเก่าเนี่ยใช้กันมาตั้งแต่ปี 1928 จนถึงปี 1991 เราจะเห็นว่าโลโก้อันนี้เนี่ยมันเป็นโลโก้ที่อยู่ในยุคของโยนคลัฟมานะครับก่อนจะเปลี่ยนเป็นโลโก้ใหม่ที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คุ้นตานะครับคุ้นตามากเพราะว่าเปลี่ยนมาตั้งแต่ซัมเมอร์ปี 1991 ก่อนจะเข้ายุคของพวกเอ็ดการ์ดาวิดพวก แดนนี่บรินนะครับรวมไปถึงคาเรนเซดอฟ แพทริกไครเวิร์ตในตอนนั้นนะครับ ทีนี้ว่าแต่ โลโก้อันนี้คืออะไรวันนี้พอดีว่าเขียนลงในเพจนะครับบีแหลมสิงห์แฟนเพจ คนก็บอกว่าบางทีบางท่านอาจจะยังไม่ทราบบางท่านอาจจะทราบแล้วก็เลยเอาเรื่องนี้มาขยายให้ฟังว่า ในโลโก้ของ อาแจ๊กซ์ เนี่ยมันคือเทพครับ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น ซูซูกิ Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปีตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนศกนี้
ท่านผู้ชมครับผมมี Facebook Fanpage นะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะครับผมมี Twitter แล้วก็ผมมี TikTok รวมไปถึง YouTube นี่นะฮะชื่อเดียวกันหมดเลยนะฮะก็คือพิมพ์บีแหลมสิงห์ไปเถอะเจอแน่นอนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณด้วยครับกับขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันขอบคุณน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่นแล้วก็ขอบคุณรถยนต์ซูซูกินะครับ Deal of the Year ดีลแห่งปีไปกันได้เลยจนกระทั่งถึง สิ้นปีนี้นะครับทีนี้มาว่ากันถึง โลโก้เนี่ยมันคืออะไรของ อาแจ๊กซ์ อัมสเตอร์ดัมนะครับ โลโก้ของ อาแจ๊กซ์ ที่กำลังจะยกเลิกไปเนี่ยนะครับก็คืออันนี้แหละนะครับ ใช้เนี่ยนับไปนับมาเนี่ย31 ปี ได้รับการโหวตว่าเป็นโลโก้ที่ออกแบบได้ดีที่สุดในโลกนะครับเพราะว่าลายเส้นแต่ละลายเส้นมาประกอบกันเนี่ยจะเป็นรูปศีรษะของคน เส้นทั้งหมดเนี่ยมี 11 เส้นนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่านักฟุตบอลทั้งหมด 11 คนนะครับนี่คือความหมายที่สุดยอดมากนะครับแล้วก็หลายคนมองแล้วแบบโอ้โห มันเป็นรายละเอียดที่ยิบย่อยแล้วออกมาเนี่ย ได้สวยงามคล้ายโลโก้ของเดิม ทีนี้ในขณะที่โลโก้เดิมเนี่ยที่จะ นำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยนะครับ มันสะท้อนให้เห็นของวัฒนธรรม แล้วก็ตำนานของเมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับรวมถึงแรงบันดาลใจจากวีรบุรุษใน เทพของพวกเขานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเทพกร ต้องใช้คำว่าอะไรดีเทพกรนำกรีซโบราณนะครับนั่นก็คือเทพอาแจ็กซ์นะครับ เป็นนักรบผู้กล้าหาญ แล้วก็เป็นนักรบที่มีอยู่2 step ก็คือตัวใหญ่กับตัวน้อยนะครับ เป็นนักรบผู้กล้าในสงครามแห่งกรุงทรอยนะครับ เราจะเห็นอันนี้เลยเพราะว่าภาพโลโก้เนี่ย คือผมจะใช้คำว่าอะไรใช้คำว่าศีรษะแล้วกันนะฮะไม่ต้องใช้คำว่าเศียรนะเป็นศีรษะของชาวกรีกนะครับกรีกก็เฮเลเนสนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นำทาง เป็นเทพ ที่ถูกระบุเอาไว้นะครับว่าเป็นญาติ และเป็นเพื่อนตายในสนามรบกับอะคิลิสนะครับ คือตามตำราเนี่ยเทพอาแจ็กซ์เนี่ยเป็นพระญาติแล้วก็เป็นพระสหายของอะคิลิส อาแจ็กซ์เนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าไอแอสนะครับ ไอแอสเป็นวีรบุรุษในสงครามโทรจันนะครับเป็นบุตรแห่งกษัตริย์ เทลามอนแล้วก็เป็นบุตรของราชินีเพริโบเอียผู้ครองเกาะซาลามิสนะครับ ทีนี้มันมีตำนานที่บันทึกเอาไว้นะ ตำนานบันทึกเอาไว้เลยว่าอาแจ็กซ์เนี่ยชอบเล่นหมากรุกกับอะคิลิส ในฐานะพระสหาย แล้วก็เมื่อสงครามแห่งกรุงทรอยเกิดขึ้นเนี่ยนะครับอะคิลิสเนี่ยถูกยิงที่เราเห็นนะฮะตรงเอ็นร้อยหวายเนี่ยนะครับจากธนูของปารีสนะฮะก็ทำให้ถึงกาลอวสานซึ่งชีวิต เหตุการณ์นั้นเนี่ยอาแจ็กซ์เป็นคนที่อุ้มร่างของอะคิลิสเนี่ยฝ่าดงของทหารออกมานะครับซึ่งสุดท้ายอะคิลิสก็ตายอ่ะนะครับนะก็พูดกันตรงๆคือในภาพยนตร์เรื่องทรอยเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเคยดูนะครับหลายคนที่ไม่เคยดูเนี่ยก็จะบอกว่าคนที่แสดงเป็นพระเอกอะคิลิสเนี่ยนะครับก็คือแบรดพิตต์นะฮะเป็นผู้นำ ก็ต้องบอกว่าเป็น frontman เป็นตำหนังนะครับแกเล่นงานเฮกเตอร์ซะเดี้ยงเลยก็ปารีสเนี่ยน้องชายของเฮกเตอร์เนี่ยดันไปขโมยเมียเข้ามานะครับก็วุ่นวายไปใหญ่เมืองแตกอะนะครับทรอยนี่พังเลยทวยเทพบอกกูจะเป็นลม <laughs> เจอเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วว่ากันถึงเทพอาแจ็กซ์นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอาณานิคมก่อนนะครับอาณานิคมแล้วก็ชุมชนชาวกรีกเนี่ยได้รับการ จัดตั้งนะฮะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ชายฝั่งของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับแล้วก็ทะเลดำแต่ชาวกรีกเองเนี่ยมักจะมีศูนย์กลางอยู่ที่ทะเลอีเจียนแล้วก็ทะเลไอโอเนียนนะฮะซึ่ง พูดภาษากรีกมาตั้งแต่ยุคสำริดเพราะฉะนั้นเทพอาแจ็ก ถือเป็นหนึ่งในเทพกรีก ซึ่งเป็นฮีโร่ของหลากหลายชาติ จะบอกว่าหลากหลายเชื้อชาติก็ว่าได้นะครับ รวมไปถึงสำคัญก็คือประเทศที่อยู่ใน เขาเรียกว่าต่ำกว่าระดับน้ำทะเลอย่างเนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับ สำหรับโลโก้คลาสสิกของทีมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นรูป ศีรษะของ เทพอาแจ็กซ์เนี่ยนะครับ เทพกรีกเนี่ยจะอยู่บน เสื้อของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคมปี 2025 ซึ่งก็จะเป็นการฉลองครบรอบ 125 ปีของสโมสรของพวกเขาอีกด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของโลโก้นะครับของทีมทีมนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับ เทพอาแจ็กซ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เป็นอีกหนึ่งทีมฮะท่านผู้ชมที่มีคนเรียกชื่อเยอะมาก อาแจ็กซ์นะเรียกปกติมีอะไรอายักซ์นะฮะ IX อาแจ็คนะครับก็ยังดีฮะยังถือว่าปานีที่เรียกอา ไม่เรียกลุงก็บุญหัวขนาดไหนแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของโลโก้ฟุตบอลและก็เรื่องราวของฟุตบอลที่ผมเชื่อว่ามันกลมกล่อมเพียงพอที่จะทำให้พวกเรานั้นติดตามฟุตบอลกันอย่างมีความสุขเพราะว่าฟุตบอลมันไม่ใช่แค่ผลแพ้ชนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่นี่ครับบีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะทวยเทพบอกจะเป็นลมอย่าไปแย่งเมียเขาอีกนะ <laughs> โอ้ท่านปาลีสวัสดี เดือดร้อนจริงเลย
ตะลุยแดนอังกฤษ เขียนบันทึกเจาะลึกเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์จากยอดปัจเจกบุคคลแห่ง Anfield บีแหลมสิงห์กลั้นใจเสนอ หนังสือบอลฉบับ story สีแดงเล่ม 3 From Kop End to Kop End อัจฉริยะต้องบันทึก สั่งจองวันนี้ที่ Line Official @beelamsing Inbox Facebook บีแหลมสิงห์แฟนเพจ หรือโทร 095 987 4141 จองได้เลยนะจ๊ะ อ่านวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อ่านอีกนะพิทิศเอ้ย